นะ เห็นปะ เหมือนกูอ่านแบบไว้ล่วงหน้าแล้วอ่ะมันจะออกทิกอะไรอ่ะ
ขอไป test กับมึงบ้างได้ปะ
มาดิมาดิลงกูตบนะ
เพื่อนร้องนะ
อืม
กูทิ้งไหมเป็นแต่มึงโดนมึงมึงอาจจะร้องนะ
อืม
กูเล่นทิ้งไหมไม่เป็นแต่แต่แต่มึงร้องจริงๆนะ
เออ เอออยากร้อง อันนี้ไม่ไหวอันนี้ไม่เป็นเลย ไม่เป็นคนเอ้ยแต่เลี้ยงเลือดได้อยู่นะเลี้ยงเลือดได้อยู่นะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูโดนว่ะ เรียบร้อย ไอ้นี่เลี้ยงเลือดเป็นแต่ว่า สเต็ปออกหมัดหมัดไม่ไม่ไหวสเต็ปได้แต่ว่าออกหมัดผิดนิดนึง ในการออกมีดอ่ะ อืม คนนี้นะ เห็นไหมมีดเขาออกเบาไป เห็นปะเขาออกมีดเขาออกไม่คม เห็นปะเขาเอาผมไม่ตาย เขาจะตายเองใครดูนะ เห็นปะ เขาจะโดนน่วงเนี่ย เขาจะโดนผมน่วงเห็นปะ หันหลังเล่นด้วยเมื่อกี้ผมดูผมรู้เลย เนี่ยออกอาวุธพลาด แล้วก็ออกบัตรไม่ออกออกไม่สุดอ่ะอืม คือมึงเล่นไม่ได้อ่ะ ตาย เห็นปะ เหมือนแบบผมรู้อนาคตล่วงหน้าไงไม่รู้ว่ะ อืม หายาก
Channel switched. Sound resumed.
เพื่อน
ครับ
เหมือนกูหา training แล้วกูหาคนไม่เจอแบบนี้เคลียร์คนไปอ่ะเหมือนกูอ่านพวกหมัดมันออกว่ามันออกอะไรแบบไหนแบบอาวุธอะไรยังไง
มึงมึงมึงไม่แพ้เลยเหรอ
ไม่แพ้เลย
ใช่เหรอ
เออมึงก็ถามคนดูดูดิ
เก่งขนาดนี้เลยเหรอวะตอนเนี้ย
เห็นปะ เหมือนแบบกูเจอใครกูหาเพชรยากมากเลยตอนเนี้ย ใน training แทบไม่มีเลย
เก่งขนาดนี้เลยเลยเหรอเพื่อน
มันก็มันก็มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกเพื่อนแต่ว่ามันก็ระดับระดับหนึ่งอะ เหมือนกูอ่านแบบ คิว อาร์ code แบบไม่ใช่ คิว อาร์ code ดิคือแบบกูดูกูรู้อะว่ามันจะต้องทำอะไรเห็นปะ บางทีกูว่าแล้วมันต้องปั๊มยางมันก็ปั๊มยาง เห็นปะมันเอากูไม่ลง อ่ะมันจะบูทมาเหมือนกัน ดูนะเอากูไม่ลงกูจะตายนะแต่เอากูไม่ลงให้ดูนะ เห็นปะ อ่ะเอากูไม่ลง อ่ะ ตอนนี้กูปล่อยตายเพราะว่าคุยอยู่
ใช่เหรอ
เอาจริงๆมึงเชื่อกูบ้างดิอันนี้กูซีเรียส
ก็เชื่ออยู่กูเชื่ออยู่
เอากูจำมันตายก็ได้เอาดูดูกูจำมันตายก็ได้เนี่ยอ่ะเห็นปะ กูจำมันตายก็ได้ นี่ไม่น่าผ่าน ฮัลโหลครับต่อไปเลยครับมา มีหมายมีนะมีก่อนนะมีนะมีนะ กูจะเอามันตายตอนไหนก็ได้มันอยู่ที่กูเลยตอนเนี้ย
เฮียแม่งเก่งขึ้นจัดเลยว่ะเพื่อนกู เหรอเพื่อนไม่เก่งจังวะ
ไม่รู้ ตาย
เอ๊ะ
อันนี้ไม่เป็นคนนี้ไม่เป็น ดูนะ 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 เห็นปะ เหมือนกูอ่านแบบไว้ล่วงหน้าแล้วว่ามันจะออกทิกอะไรอ่ะ มันเป็นเองเฉยเลยไอ้เหี้ย มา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 
ใช่เหรอ
น้องมามีดมามีดมีดมีดนะ
ครับแล้วเมื่อไหร่จะได้
ว่าไงครับ
เมื่อไหร่จะได้ไม้อะครับหรือว่าต้องรอมีดอย่างเดียว
มีดก่อนครับมีดยังไม่ชนะอย่าถามไม้เลยครับ ถามเหี้ยอะไรมีดมึงไม่จะไหวเลยมึงถามหาไม้ไอ้สัตว์ มึงเก่งมึงเก่งสองอาวุธดิ อันนี้ไม่ไหวอันนี้ก็ไม่ไหวนี่อันนี้ยังไงก็โดนแบเบอร์แล้ว โดน เอาเฮ้ย มาเดสัตว์ มาเดสัตว์ เอาดิ อันนี้เชิงมึงเยอะนะไอสัตว์เชิงมึงเยอะนะไอสัตว์เชิงมึงเยอะนะ เอากูไม่ตายมาดิ โดนกูหน่วงเดี๋ยโดนกูหน่วงเดี๋ยไอสัตว์ ขอบคุณครับยังไม่ไหวครับยังไม่ไหว คนนี้ก็ยังไม่ไหวอ่ะ ขนาดกูไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ยต่อเลยครับมามามา
ใช่เหรอ
เออกูไม่ได้เล่นอ่ะเกือบสองอาทิตย์น่ะไอ้เหี้ยกูยังมือยังไม่เข้าอ่ะไอ้พวกนี้ยังไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวหรอกถ้ากูไม่ไหวก็คือยังไม่ไหวกูเคลียร์คนโหดเลยตอนเนี้ยกูเชียร์พวกปีศาจอ่ะเฮ้ยไอ้มึงอย่าเพิ่งชวนกูคุยดิไอ้เหี้ยต่อน้องต่อต่อมาครับ
ไอ้นายแม่งนายแม่งแน่วะ
เวลาเล่นอย่าเพิ่งชวนกันคุยดิ โอ้ไม่ไหว มาอีกรอบครับ
เดี๋ยวครับเฮีย
กูว่าแล้ว ยังไงก็ตายอันนี้ไม่ไหวกูว่าละ ขอบคุณครับไม่ไหวครับ มาต่อเลยครับต่อเลยครับมามามา เอาแช่ก็ได้ครับ เอาแค่น้ำมาให้พี่พอ ขอบคุณครับก็ขนมปังกันนึง มันลดใช่ป่ะไอ้นั่นอะ เหลือเท่าไหร่ อืม ไอ้เผ็ดเผ็ดอะ
เหลือละยี่สิบ จากยี่สิบห้า
อืมอืมอืม มาครับมา
เพื่อนแม่งโหดขึ้นจัดเลยวะ เออเพื่อน
อะไร ว่าไงเพื่อน
ทำไมมึงโหดขนาดเนี้ย
ไม่รู้
ขอไป test กับมึงบ้างได้ปะ
มาดิมาดิลงกูต้มนะ
เพื่อนร้องนะ
อืม
กูทิ้งไหมเป็นแต่มึงโดนมึงมึงอาจจะร้องนะ
อืม อืม
มึงร้องจริงๆนะ
อืม
<laughs> มึงร้องจริงๆนะ
โอ้ยกลัวรีบมาเลยไม่ไม่ผ่านครับไม่ผ่านครับ
<laughs> กูเล่นทิ้งไหมไม่เป็นแต่แต่แต่มึงร้องจริงๆนะ
เออ เอออยากร้อง กูอยากร้อง มามามา
กูไม่อยากทำมึงหรอก
เออเอาเถอะเอาเถอะมาเถอะเออกูอยากโดนทำกูอยากโดนทำตอนเนี้ย
หรือจะกูทำหรือจะกูทำ มึงจะกูทำมึงให้กูทำมึงจริงๆใช่ไหม
เออทำเลยทำเลยกูอยากรู้มึงทำกูได้ไหมเนี่ย
<laughs> โอเค โอเค
เข้ามาเนี่ยเข้ามาทำกูดิเข้ามาทำกูดิ
อ่าเติมไหนเติมไหน
เซิร์ฟห้า
อ่าเติม
อันนี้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 ตัวโง่เลยเนี่ยไอ้เนี่ยที่เล่นกับกูอยู่เนี่ย ไม่ไหวเลยกูบอกให้เห็นปะไม่ผ่านครับไม่ผ่าน คนไหนอะคนไหนต่อไปอะ
ผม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 
เอางี้กูให้มึง test ก่อนดีกว่ากูไม่อยากทำทำมึงต่อหน้าคนดู
เห็นไหมไม่ไม่มั่นใจแล้วเว้ยกลัวกลัวกลัว
ไม่มาอ่ะงั้นมึงงั้นมึงสวยนะ
อะไรกูอยากด้วยเออ
มึงสวยนะ <laughs> ไหนกูชอบกูชอบไอ้นี่จังวะ แป๊บไม่ได้เข้าขอหายพีแป๊บ
ไม่หวานไม่ผ่านครับไม่ผ่านครับ เซิร์ฟเต็มทุกเซิร์ฟเลยตอนเนี้ย
ห้าไอพีอะไรวะ
ไม่ต้อง test แต่แต่กับผมก็ได้นะ test กับน้องผมด้วยก็ได้นะคนในแก๊งอ่ะพวกไอซีพวกอะไรพวกไอจูดี้อ่ะที่ผมให้ test อ่ะมันมันมันก็โหดเหมือนกันถ้าผ่านมันได้ก็ผ่านผมเหมือนกัน เฮ้ยไอ้นี่เป็นไอ้เหี้ยนี่เป็น ไอ้นี่เป็นนะกูบอกก่อนนะ เล่นอะไรเพื่อน
เปล่า เพื่อนมึงจะให้กูไอ้นี่เกี่ยวมึงจริงๆเหรอ เพื่อนมึงจะขายหน้าเปล่าๆนะ
ยังไม่ผ่านครับยังไม่ผ่านครับ ก็มากูกูเล่นแบบกูยังไม่แพ้ใครเลย
เพื่อนมันจะขายหน้าเปล่าๆนะ
ไอ้ตั้มโชคดีได้หกหกมาห้าคนครับผมผมได้เจ็ดเจ็ดแปดแปดเลย เฮ้ยไอ้นี่เลขหนึ่งไอ้นี่ได้ไอ้นี่ไอ้นี่มีของนะกูบอกให้นะมี skin ด้วยไอ้ที่นี่มีของนะ เฮ้ยไอ้ที่นี่มีของว่ะ <laughs> คือมีของก็คือมีที่มันถืออะ มาขออีกรอบดิ เหมือนหัวกูเล่นกลับมาแล้ววะ อันนี้เลี้ยงเลือดได้นะไอสัตว์นี้เลี้ยงเลือดเป็นนะ เฮ้ย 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 โอ้ยยังไม่พลาดว่ะไอสัตว์เอ้ย
เพื่อนจะเล่นกับกูจริงๆเหรอ
สักทีเถอะ
เพื่อน
สักที
เข้ามาแล้วแต่กูจะให้มึงมึงมึงจะมึงอยากเล่นกับกูที่ไหนอะ
อยู่ไหน อย่าเออตอนนี้เลย
ต้องติดคิวอีกคุย พอได้ละคิวแค่คนเดียว
ตายเรียบร้อยอีโดอิโมอุ้ย ไอ้ที่นี่มีของว่ะไอสัตว์กูบอกให้นะไอสัตว์นี่มีของนะ มันอาจจะไม่ยังไม่เท่ากูแต่ว่ามันก็ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้อ่ะ กูเลือดเต็มนะใครดูนะ เห็นปะกูเลือดเต็ม
ไปเพื่อนแต่กูเล่นทิ้งใหม่ไม่เป็นอ่ะกูจะชนะมึงได้เหรอวะเนี่ย
กูสอนไหมกูสอนไหมล่ะ
ฮะเพื่อน ไม่เอาไม่อยากเล่นเล่นไปแล้วเดี๋ยวไม่มีคนเล่นแบบสมัยก่อนอีก
เออมาเถอะไอ้เหี้ย
สมัยก่อนตอนกูหาเดิมพันไม่มีใครเล่นกับกูเลยนะเว้ยในในดิสอะดูป่ะเนี่ย กูไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นไง
น้องเล่นอยู่เมืองอะไรอ่ะน้องชาย เลิฟ
นะครับ
เล่นอยู่เมืองอะไรครับ
ไม่เล่นเลยครับ เล่น training อย่างเดียวครับ
อ๋อเล่นเทนนิสอย่างเดียวเดิมพันเหรอ
ไม่ครับเล่นเฉยๆครับ
เขาไอ้ที่นี่ตอบมันตีนเนาะ
เรื่อยๆครับ
ไปกับตีนไปไป กูไม่อยากกดไมค์พูดไป เห็นแม่กูถามเล่นเมืองไหนไม่ได้เล่นเล่นเทนนิสอย่างเดียวเดิมพันเนี่ยไม่เล่นครับ
อยู่ไหนนะเพื่อนกูอยู่ไหนนะ
เคน้องเคน้องกิน
อะไรเพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อน เพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อน
ด้วยอ่ะ
ไหนอะเพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อนเพื่อนเพื่อนฉันอยู่ไหนอะ เพื่อนเพื่อนฉันอยู่เวอร์ไหนอะ
คนดังสนามบินอะมาดิ
เวอร์ไหนครับเวอร์ไหน
สอง
<coughs> เอากี่ win ดีกี่ win ดีอยาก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 โชว์คนดูกี่ win ดีครับเพื่อน
ห้า
มันมันแหลกอะไปโยโย่ไปเบอร์อื่นได้ปะ
อืม
โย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 มาเบอร์สามได้ปะ
โกดังสนามบินเวอร์สามเหรอ
เออมามามา อย่าคนดูเพิ่งตามมานะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตากลับไปไอไปนี่ต่อไงไป test ต่อ
มาเดี๋ยว
อยู่ไหนอะเพื่อนอยู่ไหนคิงอยู่เนี่ย
มาครับเฮียคิง
ไหนชื่อไหน
เนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยชุดขาวเนี่ยมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
มา
เอากี่ win เอากี่ win เอากี่ win เอากี่ win
เอาห้าพอห้าห้าห้าพอ
วะ
หนองพวง
กูแหลกวะ
เอาอีกแล้วเว้ย
มันแหลกมันแหลกมันแหลกเล่นไม่ได้เลยแต่ก็เล่นแต่ก็เล่นมาดิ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 
แรกเหรอเอาเล่นไม่ได้เอา ไม่ไม่เป็นไรหรอกถ้าเล่นไม่ได้ไม่เป็นไร ถ้าเล่นไม่ได้ก็จะให้ก็ได้โหย ไอ้รีเฟกชลาจังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา
มันแหลกจริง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 ทำไมวะ
โอ้เออว่ะแหลกว่ะเออนุ่งน่วงนิดนึงเนาะเป็นเหมือนกันป่ะ
ไม่กูเล่นไม่ได้มันเล่นไม่ได้จริงอ่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูอัดคลิปไปดูอ่ะเดี๋ยวกูอัดคลิปไปดูอ่ะมันเล่นไม่ได้มันเล่นไม่ได้จริงมันแหลกแบบกระตุกแบบตึกตึกตักตักเลยอ่ะเดี๋ยวกูอัดคลิปให้ดูอ่ะพูดจริงๆก็พูดจริง
เออเกิดกันได้เลยไง อืมอืม เออเขาไม่มีใครว่ามึง
อ่ะเดี๋ยวอัดอัดให้ดู อ่ะ มาเด มาเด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 
แป๊บนึง เอาแป๊บนึง ก็กินไปด้วยเล่นไปด้วยเฉยๆพอที
อ่ะ แบบแบบแบบ เล่นไม่ได้จริง ไม่ได้เข้านาน ทำไมถึงแหลกขนาดนี้วะเนี่ย
อืมโอ้ยอยากว่ะเฮ้ย แต่จริงว่ะ ดูดิ แหลกแหลกแหลก เฮ้ยอันนั้นอุ้ยอุ้ย ให้กูจริงเลยไหมล่ะ
เดี๋ยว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 กูส่งคลิปไว้ให้ดูมันแหลกมันแหลกโคตรๆเลยนะแบบกระตุกแบบเดินตัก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 แต่ไม่เป็นไรเล่นได้ถ้าเล่นกับมึงอ่ะเล่นได้
เอางี้เอาเอาจริงเลยไหมเอาจริงเลยไหมให้กูเอาจริงเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูส่งคลิปลงกลุ่มให้ดู ไม่เดี๋ยวกูส่งคลิปลงกลุ่มให้ดูว่าว่ามันแหลกขนาดไหนเพราะกูอัดจากโทรศัพท์หน้าจากหน้าจอมันแหลกจริงๆมันแหลกแบบแบบแบบเหี้ยๆเลย
ได้ อืมใช่เหรอ อืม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  เฮ้ย อีโมอีโมนะอีโมนะอีโมนะ เฮ้ย
ไม่ไหวหรอกกับกูอ่ะขนาดนี้กูเล่นเทคใหม่ไม่เป็นนะเนี่ยแล้วแหลกโคตรๆเลยเดี๋ยวเอาคลิปลงกลุ่มให้ดูว่าแหลกขนาดไหนเล่นกับมึงอะโคตรแหลกแหลกจริงๆไม่ได้ไม่ได้โม้ด้วยนะแหลกจริงๆเพื่อนแหลกแบบแหลกโคตรๆเลยทำไมแป๊บนึงนะกูขอแก้ก่อนมันแหลกจริงๆมันแหลกจริง
โอ้โห โอเคได้เพื่อนได้ได้ได้
แต่นี่ขนาดแบบแหลกๆนะเนี่ย
เออว่ะ เอางี้ จะให้ผมเอาเอาเอามันแบบแบบ จะพูดยังไงให้ผมเอาจริงเลยไหม
ก็ก็ตอนนี้เท่าไหร่อะสกอร์เท่าไหร่สกอร์เท่าไหร่เดี๋ยว
คำเดียวเลย ไม่การเริ่มใหม่เลยไหม
สกอร์เท่าไหร่ เฮ้ยจะเริ่มใหม่ไรอันนี้มันแหลกนะเนี่ย
ได
อันนี้ขนาดกูแหลก้นะเนี่ย
ได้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 ก็คือจะเพื่อนจะนับไปแหละถูกไหมล่ะ
เอ้าไม่เห็นเพื่อนนับ
เบิร์ต คนขับแก๊ปมันเออเปล่าวะไอ้เฮียมันถึงยังเนี่ยไอ้สัตว์
ฮัลโหลครับผม
ฮัลโหลครับอยู่ไหนครับ
กำลังไปแล้วครับ
อ้าวทำไมในในในนี้มันเขียนว่าถึงแล้วอะครับ
โอ้ยังยังยังอ๋อหมายถึงว่า ไอไอของคุณนี่ผมส่งไอร้านผลไม้ ผลไม้สดน้ำผลไม้เนี่ย
ไม่ใช่ครับผมสั่งส้มตำไหมครับ
ก็เข้าใจมันมันมันมีมันมีใครใครแชทมาผมว่าเขารออยู่ร้านผลไม้
ใครครับไม่มีนะครับ
เอ้าเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันไป
ไม่ไม่ลุงลุงปักผิดหรือเปล่าครับลุงลุงปักผิดเปล่า
ไม่ปักไม่ผิดลูกก็ตอนนี้มันขึ้นตรงเนี้ย
ผลไม้ไหน
ไอ้เนี่ยไอ้ตรงเจ๊น้ำเขียวแซบเนี่ยหลังมออ่ะ
อ่าใช่บ้านส่งที่ผมนะครับ ส่งตลาดนะครับส่งตลาดส่งปักหมุดถูกนะผมปักหมุดถูกไหมครับสี่หนึ่งสามเนี่ยครับ
อะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บนึงเดี๋ยวโทรกลับนะ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
อะไรของมึงมึงขับแก๊ปได้ยังไงวะเนี่ยกูงงว่ะ โอ้ โอ้
สั่งอะไรมากินอ่ะ
ขับ กูสั่งส้มตำไปเฮีย ส่งแก๊ปแม่งบอกถึงแล้วกูงงเลย ใครครับรูปหล่อ ฮัลโหลครับลุง
ฮัลโหลถูกรูปหล่อเนี่ยของรูปหล่อแปดแปดเจ็ดยังอยู่กับลุงอยู่เนี่ย
โอเคครับลุงผมครับลุง
โอเคโอเคเดี๋ยวตามไปตามหมุดนะ
ครับครับ
ครับผมครับครับ
อะไรวะไอ้เหี้ยขับแก๊ปกูรั่วเลย
โอ้เจนเย็นสิ
มาดิ
แป๊บนึงกูรีเกมอยู่